สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
อืม
มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบนะครับ เข้ามากันได้นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยซีแรนนะและตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะนะเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะเมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรนและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่าไปขายเทวรูปเยอะนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำนะ ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ทำไปทิ้งแล้วกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะแชร์แล้วตามด้วยชีแรนนะและตามด้วยคำถามนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแรนนะและตามด้วยคำถามนะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะโดยมีท่านอาจารย์โอมากับแอมใกล้ๆ
สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วเชฟแรนเคียนแถมมาแล้วหนึ่งคน
ให้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ แชร์แล้วหนึ่งของที่สั่งมาเป็นของแท้ไหมครับ
ของที่สั่งมาเป็นของแท้ไหมเดี๋ยวดูให้นะไพ่บอกไม่แท้ ไม่แท้ ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ไม่แท้ มันไม่แท้บอกแค่นี้นะ เออนะ ผมตีความว่าไม่แท้
ไพ่ไม่ดีอะค่ะ
นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ค่ะ เอ่อ ถามได้นะคะ ไพ่ยิปซีตอบได้ เรื่องทั่วไปการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ถามได้ ถามแล้วครอบคลุมระยะเวลา สาม วัน ครอบคลุมระยะเวลา สาม วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน สาม วันแน่นอน เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน สาม วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง สาม วันเท่านั้นค่ะ เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง สาม วันเท่านั้นนะคะ
มาครับ
จะทำไม่ต้องไป เออ กดไลค์ไป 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 อย่าไป ไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว เดี๋ยวเขาไม่เห็น ก็เห็นหนีกันหมดนะคะ นะอาจารย์ท็อป นะ
มาครับ กดแชร์ออกไป
เออ
นะ เอาติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
อย่างเป็นทางการโดยท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอสิริกรอาภิรัตน์ โอสิริกรอาภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ค่ะ กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้น ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ สอนได้ไหม สอนไพ่ยิปซีนะคะ
อืม ตามสบายครับ
อืม
นะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ
กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะยังอาจจะไม่สอนไพ่ยิปซีแล้วนะ เพราะมันเหนื่อยมากนะพูดพูดติดกันเป็นระยะเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยอืม
อืมนะ อายุมากแล้วบางทีมันก็ต้องพักมั่งแล้ว
มันเหนื่อย มันเหนื่อย
อืม นะ
มัน เนาะ
อืม บุกเบิกตลาดเทวรูปมาถึงจุดแล้วนะ อืม ก็ได้แต่ดูดวงไป
เจองานเจองานที่ง่ายกว่า ได้เงินเยอะกว่าก็น่าจะดีกว่า
อืม
อืม อ่ะ นะคะ แต่ว่าหนังสือเนี่ย ใครอยากได้ก็ยังซื้อได้อยู่นะคะ
อืม
ก็จะมีหนังสือไพ่ยิปซีนะคะ หนังสือ
คัมภีร์มหาสัตเลข
คัมภีร์มหาสัตตเลข โหราศาสตร์ไทย
อืม
ลายมือนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นไพ่ยิปซีก็มีขาย ไพ่ยิปซี ตำราเรียนแบบเป็นชุดเลยก็ได้แบบเอาไปทดลอง เขาเรียกอะไร อ่านเองดูเองอะไรเองได้หมดนะคะ เอาไพ่ไป ไปใช้ทำนายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาหนังสือไปอ่านทบทวนอ่านอ่านหาความรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะ
อืม
ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถาม ถ้าเงียบจะออก
เดี๋ยวสักพักผมก็จะไปทำพวกคนมีองค์หรือว่าไปทำพวกไอ้นี่นะอะไรนะว่า อะไรเทพเสริมดวงนะมันเป็น
คุณแคทริยาโพยิ้มนะคะ สวัสดีนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไป คนละเก้าพัน อืม
อะไร
มีปล่อยเงินกู้ในกลุ่มไพ่ยิปซีด้วย
เขานี่ไง รายงานมา
เอาไง
ความคิดเห็น ความคิดเห็น ต้องไปกดที่ความคิดเห็นน่ะ จะได้รู้ว่ามันเป็นโพสต์ไหนของ เอมันเป็น คอมเมนต์จากที่ไหน ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
อันนั้นมันกดไปในเอา จะเอาไงดี น่าจะใช้ในคอมสะดวกกว่านะอาจารย์ทอง
อืมอืม เอาละถ้าไม่มีใครแล้ว เดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วนะ เมื่อไปแล้วก็นะเรียบร้อย นะ
ค่ะไม่มีใครแล้วค่ะ
นะเอาเดี๋ยวดูเวลาก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวรอประเดี๋ยวดีกว่า เดี๋ยวค่อยออก อ่าเหลืออีกสองนาทีเศษนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามและนี่ครับ เอ่อของเสริมดวงนะ องค์พระพิฆเนศ สำหรับเสริมดวงเสริมราศีนะ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบนะชอบเอ่อเสริมดวงเสริมราศีอยากจะแบบว่าเออมีความสุขความสมหวังเร็วขึ้นนะ
ค่ะ โชคดี
มีเงินมีทอง
ทำงานสำเร็จได้เงิน
อืม
ความรักอะ
คือถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นความรักนี่ต้องพระตรีมูรติ
ดีสมหวัง อืม
ต้องพระตรีมูรตินะ
ถ้าความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย น่าจะเป็น
พระพิฆเนศ
พิฆเนศค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากได้ความสำเร็จที่ดีนี่ครับพระตรีมูรติเทพ
อันนี้แบบเป็นทองเหลืองรมดำนะคะ
อย่างดีนะครับสวยนะตามถูกถูกลักษณะตามหลักเทวนิยมฮินดูแท้ๆนะครับ นะสวยงามอ่ะ
เราออกมาดูดีไหม
อืม
อืม มา
อาจารย์โอแกะเลยนะเดี๋ยวโฆษณาประเดี๋ยวนะอืม
อืม อ่ะ
อืม เนี่ยครับนะพระตรีมูรติเทพนะเสริมดวงเสริมราศีด้านความรักนะคือคนน่ะชอบถามผมว่าอ่าพระตรีมูรติเนี่ยที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นยังไงจริงๆท่านคือองค์พระอ่าพระศิวะปางปัญจมุขีคือปางพระศิวะห้าหน้านะแต่องค์เนี้ยคือพระตรีมูรติเทพคือศิวะนารายณ์พรหมมีสามเศียร ชัดๆเลยว่ามีศิวะมีนารายณ์มีพรหมอย่างละหนึ่ง เลยถูกตามหลักเทวนิยมอย่างแน่นอนถ้าบูชาแล้วถูกองค์แน่อันเนี้ยนะถูกองค์แน่ๆนะมีหม้อน้ำมีบันดอก มีจักรมีสังมีตรีศูลนะอ่าแล้วมีหม้อนะแล้วก็มีมือนับประคำนะอันนี้ก็น่าจะถูกตามหลักเลยนะ อ่ะ เอาละเวลาของผมก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะติดต่อนะครับนะดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทอง สาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเทพ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ สอนไพ่ยิปซีค่ะ
อืมตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับเอาละสำหรับรายการในรอบนี้ของเราผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ